สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง เวลาขณะนี้ก็ 4 โมงเกือบ 5 โมงแล้วเด้พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนคัก หญ้าเหี่ยนค่ะ แตกระแหงค่ะ ออกจากรายการแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์สูบน้ำตั้งแต่วันที่ 31 ช่วงจักโมง 31 มื้อแรกสูบกะ 3 โมงเช้าค่ะ ตั้งแต่ 3 โมงเช้านะคะ แล้วก็สูบมาตั้งแต่ 3 โมงเช้าเนาะ วันที่ 2 ก็ปิดเครื่องช่วง 1 ทุ่ม มื้อนี้วันที่ 1 ปิดเครื่องมื้อตอน 1 ทุ่มนะคะ แล้วก็มื้อนี้วันที่ 2 1 ทุ่มก็สิปิดก่อน มื้ออื่นก็สูบใหม่จังซี้นะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ดึงบรรยากาศให้เบิ่งฮ้อนๆ ให้เบิ่งควาย ความแห้งแล้ง <laughs> สูบน้ำใส่หญ้าพี่น้อง ควายน้อย ควายน้อย ควายน้อยค่ะ อันนี้แม่เฒ่า แม่เฒ่านะคะ เบิ่งเขาเขา เบิ่งเขาเขางามงาม พุ้นนะ เขาควาย งามขนาด งามทุกตัวค่ะ ควายคอกนี่ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ หญ้าเหี่ยนแด่ก็เป็นหยัง ตอนนี้สูบน้ำใส่ ได้เล็มหญ้า เดินเดินไปแล้วก็ ตอนนี้ก็สูบน้ำใส่นะคะ นี่ สูบน้ำใส่หญ้า ก็คงสิดีขึ้นนะคะ ไปลูกไป ไป หลบก่อน หลบก่อน ไป ไป หลบก่อน นี่ บ่อิ่มปานใดค่ะ <laughs> กินฟาง หนักไปทางฟางพี่น้อง <laughs> สีจ่อยๆ เด้อ เอาแต่ค่ะ กินท้องใหญ่หมดทุกโตเด้อค่ะ ตอนนี้เขายังบ่ได้กินน้ำ ยังบ่ได้กินน้ำ ยังบ่ได้อาบน้ำ ยังบ่ได้นอนน้ำอยู่นะคะ กระจะกระจายพุ้นนะคะ นกเป็นหยังเกาะ นกกระยางขาว แต่ก่อนมีแต่นกเอี้ยงนะคะ ตอนนี้สูบน้ำใส่นา นกกระยางก็มาเล่นนำควายค่ะพี่น้อง มาเล่นน้ำ กระจายกันหากินแทะเล็มหญ้า ถ้าเฮาสูบน้ำใส่แม่นบ่คะ พอเฮาสูบน้ำใส่แล้วกะ ดินมันซุ่ม หญ้าก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ เฮาก็สิพอได้กินอยู่เด้ แต่พอได้เล็มไปอีกอยู่ แต่ถ้าเฮาบ่สูบน้ำใส่ ปล่อยให้มันดินมันแห้งแตกระแหง อันนี้ก็แตกเหิบละค่ะ พอมันแตกเหิบก็ต้องใช้เวลา เนี่ย แม่ใหญ่สูบเนี่ยค่ะ สองมื้อแล้วเด้ ตั้งแต่วันที่ 31 1 2 นะคะ เนี่ย กะหญ้าให้มันเปียกไปนี่ล่ะค่ะ สูบไปเลย บ่ต้องใส่สปริงเกอร์นะคะ โอ้ย แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ สงสารควายค่ะ จั่งใดก็ต้องสูบน้ำใส่หญ้านะคะ สูบน้ำใส่หญ้าให้หญ้ามัน ให้ดินมันเปียก ให้หญ้ามันโป่งจั่งซี้นะ นะคะ งัวควายก็สิได้ ควายก็สิได้ คือควายน่ะเป็นสัตว์ที่ขาดน้ำบ่ได้นะคะ ขอให้เขามีหญ้าได้พอแทะเล็ม แล้วก็มีฟางมีน้ำนี่ เขาสามารถอยู่ได้แบบมีความสุขเลยนะคะ นี่คือควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ ฝูงควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ น้อยใหญ่หลายบ่แม่ใหญ่ น้อยใหญ่ทั้งตัวแม่เฒ่า แล้วก็ตัวนี้แม่เฒ่าเด้อค่ะ แม่แรกแหกมานที่เอามาเลี้ยงในคอก ในสวนนะคะ ก็น้อยใหญ่ 25 ตัวค่ะ ณ ตอนนี้ 25 ตัว เหลืออยู่แม่หนึ่งยังบ่ทันได้ออก กะพุ้นนะ 2-3 เดือนพุ้นนะ กว่าสิออกก็ได้นะคะ สรุปแล้วปี 64 ได้เก้าตัวค่ะ <laughs> แล้วก็ทับละ ตัวใดออกมาก่อน ได้เดือนกว่านะคะ หนุ่มน้อยก็ไล่ทับหมดนะคะ ทยอยทยอยทับเรื่อยๆ เรื่อยๆ ดินซุ่ม ได้เล่นขี้ตมละ เห็นบ่ เขาก็อารมณ์ดีค่ะ ควายค่ะ เขาก็สิเข้าคอกกินฟาง นอนน้ำนะคะ น้ำใส่สระแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็สูบไว้ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งแม่ใหญ่กาฬสินธุ์สูบน้ำใส่ไฮ่นา บ่แม่นสูบปลูกหยังเด้อค่ะ สูบใส่หญ้า เพื่อเฮ็ดให้หญ้ามัน ให้หญ้า ให้น้ำขังนะคะ ให้หญ้ามันได้โป่ง สองมื้อแล้วนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ให้เบิ่งบรรยากาศ ฟ้าวเฮ็ดรายการก็ฟ้าวออกมาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ควายน้อยเล่นน้ำ เอาแล้ว เอาละ เริ่มทยอยทยอยเข้าคอกแล้วค่ะ กินฟางค่ะ เล่นน้ำกินฟางกันนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศ หน้าแล้งแต่มีน้ำค่ะ <laughs> อ้าย หน้าแล้งแต่มีน้ำนะคะ ฝูงควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ควายน้อยปีนี้ได้เก้าตัวค่ะ ตัวผู้ห้า ตัวแม่สี่ ได้เก้าตัวนะคะ ยังท้องแก่อีกอยู่ ท้องสาวยังท้องอยู่ตัวหนึ่ง มีควายเผือกสามตัวค่ะ นี่ค่ะ ออกมายังบ่ได้พอเดือนอยู่นะคะ เอาคลิปนี้เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศควายน้อย ควายน้อย ควายน้อยกำลังย่างเข้าคอก นอนน้ำกันบ่เหรอ ควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ เป็นตาฮักเป็นตาแพง นี่ค่ะ แม่ใหญ่แม่เฒ่า แม่นาง พุ้นน่ะ นกขาวจันทร์พานอยู่พี่น้องมาเล่นน้ำนะคะ นี่เห็นบ่คะ คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดึงบรรยากาศ เก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เนี่ยตัวนี้ท้องค่ะ เนี่ยตัวนี้ท้องนะคะ ควายแม่นางเด้นี่ ท้องเด้นี่ นะคะ นี่สระแม่ใหญ่กาฬสินธุ์แห้งแล้วค่ะ แห้งแต่ออกบ่อค่ะ แห้งลงเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่น้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกบ่ออีกนะคะ อ้าว ทับแล้วค่ะ ทับแล้วค่ะ เจ้าโชคทับแม่นางเผือกแล้วค่ะ เป็นยังไงพี่น้อง เห็นน้ำขาวจันพาน ปานว่าหน้าฝนเนาะ แต่ว่าแล้งแล้ง แม่ใหญ่กาฬสินธุ์สูบน้ำใส่แปลงหญ้าค่ะ นะคะ เอาคลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ย ลืม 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 เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ